เดี๋ยวเราให้ดูลูกกระสุนก่อนนะ นี่ครับ นี่นะ ดินล้นๆเลยนะ เห็นไหมไม่มีคัดไม่มีเอาออกนะ ลูกกระสุนครบๆนะครับ เก้าเม็ดนี่เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมายิงให้ทุกท่านได้รับชมเลยแล้วกัน กับเจ้าปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ไอ้ไอ้เจ้าปืนลูกซองสั้นทรงหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งไทยประดิษฐ์เนี่ยอ่ะ ขออนุญาตเอาลูกกระสุนใส่ในกระเป๋านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการยิงให้ทุกท่านได้รับชม อ่ะ นี่นะครับใส่ การ บรรจุนะครับเราจะมา กำปืนให้แน่นๆนี่นะครับหั่นข้างโดยการยิงมือเดียว แล้วก็ เกร็งข้อมือ เกร็งหัวไหล่แต่ข้อแขนปล่อยตามสบายนะครับนี่คือเทคนิคเดี๋ยวจะยิงลูกแรกให้ทุกท่านได้รับชมกลุ่ม กระสุนเลยนะครับว่า คุมรีคอยอยู่ไหมลูกกระสุนนิ่มนวลจริงไหมโอเคครับ เห็นไหมครับ ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สองนะ ดู กำให้แน่นๆล็อกหัวไหล่ นี่นะครับ ดึงใส่หัวเลย โอเคอีกหนึ่งลูกนะครับ ยิงให้ท่านได้รับชมเลยว่า สไตล์บวยบ้าพอกันนั้นยิงลูกซองสั้นเป็นยังไง มือเดียวโอเคครับ นี่ครับ สามนัดสวยๆ ไม่มีแตกนะครับ เห็นไหมครับ การยิงเป็นลูกซองสั้นมือเดียวมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดครับแค่ ปล่อยแขนตามสบายกำข้อแขนแล้วล็อกหัวไหล่แล้วปล่อยให้มันยิงปึ้งแค่นี้ครับ ง่ายๆครับ สวยๆเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ทำการดัดแปลงลูกกระสุนดินอยู่ครบตะกั่วอยู่ครบแต่ทำไมผมยิง คุมรีคอยอยู่ลองไปทำตามดูนะครับ